ทุกชีวิตมีเรื่องราว และนี่คือนิทานชีวิตเรื่อง เขาไม่มีแม้แต่รองเท้า แต่สร้างบริษัทพันล้านได้ ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อคม เขาเกิดมาในครอบครัวที่ไม่มั่นคง บ้านของเขาเป็นเพียงกระท่อมไม้เก่า หลังคารั่ว ฝนสาดเข้ามาเกือบทุกคืน พ่อแม่ทำงานหนัก ทั้งปลูกข้าว เลี้ยงสัตว์ และรับจ้างเล็กๆ น้อยๆ รายได้ไม่พอแม้จะซื้อของใช้พื้นฐานให้ลูก แต่คมไม่เคยร้องไห้ ไม่เคยบ่นถึงความยากจน เขาเรียนรู้ตั้งแต่เด็กว่า ชีวิตคือการสู้ และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ จะช่วยให้เขาผ่านทุกอย่างไปได้ ทุกเช้า คมจะใส่รองเท้าเก่าขาดขาดๆเดินไปโรงเรียน บางวันเขาไม่มีแม้แต่รองเท้า เท้าเปล่าเดินบนทางลูกรัง เดินผ่านโคลน ผ่านฝน ผ่านแดด และทุกครั้งที่เพื่อนๆมองมาด้วยสายตาเยาะเย้ย เขาก็เพียงยิ้มบางๆ และก้าวต่อไป ฉันอาจไม่มีอะไร แต่ฉันยังมีหัวใจที่พร้อมจะสู้ คมพูดกับตัวเองทุกวัน เหมือนเป็นคำมั่นสัญญาที่ฝังลึกในใจ ในโรงเรียน ครูสังเกตเห็นความมุ่งมั่นของเขา และมักเรียกคมไปคุยเป็นการส่วนตัว คมจำไว้ว่า ความรู้และความพยายามสามารถเปลี่ยนชีวิตของเธอได้ทุกวัน คำพูดของครูเหมือนเป็นแสงสว่างเล็กๆ ที่ทำให้เด็กชายเท้าเปล่าคนนี้ เริ่มฝัน ฝันใหญ่แม้หัวใจยังเล็ก ทุกเย็นหลังเลิกเรียน คมมักนั่งมองท้องฟ้า มองดาว และคิดถึงอนาคต สักวันฉันจะทำบางสิ่งให้คนทั้งโลกจำชื่อฉันได้ แม้จะยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างไร แต่ความฝันนั้นเริ่มงอกงามในหัวใจของเขา เด็กชายคนนั้นไม่มีรองเท้า ไม่มีเงิน ไม่มีสิ่งของใด ๆ แต่เขามีสิ่งเดียว คือความมุ่งมั่นและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราว เรื่องราวของเด็กชายเท้าเปล่า ที่วันหนึ่งจะสร้างบริษัทพันล้านด้วยสองมือของเขาเอง หลังจากวันแรกที่เดินเท้าเปล่าไปโรงเรียน คมเริ่มเข้าใจว่า ชีวิตไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาคิด พ่อแม่ทำงานหนักทุกวัน แต่เงินที่ได้ก็ไม่พอซื้อของใช้พื้นฐาน บางวันพ่อใช้เวลาเกือบทั้งวันในทุ่งนา แม่ต้องตื่นแต่เช้าไปหาของป่าและผักพื้นบ้าน เพื่อให้ครอบครัวมีอาหารกิน คมเห็นพ่อแม่เหน็ดเหนื่อย เห็นแม่ปาดเหงื่อออกจากใบหน้า เขารู้สึกเจ็บปวดในใจ แต่ความเจ็บปวดนั้นกลับกลายเป็นแรงผลักดัน เด็กชายเริ่มทำงานช่วยครอบครัว แบกน้ำใส่หม้อใหญ่ ขนฟืนไปขาย แม้เขาเหนื่อยจนเท้าเจ็บ แต่เขาไม่เคยร้องไห้ต่อหน้าครอบครัว เขารู้ว่าความเข้มแข็งของเขาจะช่วยให้ครอบครัวผ่านความยากลำบาก วันหนึ่ง คมเห็นเพื่อนๆของเขามีรองเท้าใหม่ มีของเล่นใหม่ และพูดเยาะเย้ยเขา เอาอีกแล้วเหรอ เด็กเท้าเปล่า คมยิ้มบางๆ แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ พวกเขาอาจหัวเราะ แต่ฉันจะใช้ความพยายามสร้างอนาคตของตัวเอง ในทุกค่ำคืน เขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว และฝันถึงวันที่เขาจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แต่คมไม่ได้ฝันเพียงเพื่อเงิน เขาฝันเพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า แม้เริ่มจากศูนย์ก็มีโอกาสสร้างความสำเร็จได้ ทุกวันเขาจดบันทึก ทุกความคิด ทุกโอกาส ทุกความผิดพลาด เขาเรียนรู้จากสิ่งรอบตัว แม้บางครั้งรู้สึกเหนื่อยล้า แต่หัวใจของเขายังคงโหยหาความฝันใหญ่ แรงผลักจากความจนทำให้เขาไม่ยอมแพ้ และทุกครั้งที่เดินกลับบ้านด้วยเท้าเปล่า คมรู้สึกว่า ทุกก้าวคือบทเรียน ทุกก้าวใกล้ความฝันอีกนิด และนี่คือช่วงเวลาที่หล่อหลอมหัวใจของเด็กชายเท้าเปล่า ผู้มีความมุ่งมั่นให้แข็งแกร่งพอ ที่จะเผชิญโลกกว้างในอนาคต แม้คมเป็นเด็กชายเท้าเปล่า และทุกวันเต็มไปด้วยความยากจน แต่ในหัวใจของเขามีฝันใหญ่ที่ยังคงส่องแสง เขานั่งใต้ต้นไม้ยามเย็น มองท้องฟ้าและดาวที่เต็มไปทั่วฟ้า คิดถึงโลกที่กว้างใหญ่ และชีวิตที่เขาอยากสร้างขึ้นด้วยตัวเอง ฉันอาจไม่มีรองเท้า ไม่มีเงิน ไม่มีอะไรเลย แต่ฉันมีหัวใจและความฝัน คมพูดกับตัวเองทุกวัน ฝันนั้นไม่ใช่แค่ความฝันเพื่อรวย แต่เป็นความฝันที่จะทำให้ชีวิตของเขาและคนรอบข้างดีขึ้น ทุกวันหลังเลิกเรียน เขาใช้เวลาศึกษาเรื่องธุรกิจ แม้ในมือมีเพียงสมุดเก่ากับดินสอแท่งเดียว เขาจดทุกไอเดีย ทุกโอกาส ทุกสิ่งที่เห็นในชีวิตประจำวัน คมเริ่มจินตนาการว่า สักวันเขาจะมีร้านของตัวเอง และไม่ใช่แค่ร้านเล็กๆ ธรรมดา แต่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ที่ใครๆ ก็อยากเข้ามาเรียนรู้และใช้ชีวิต แต่ฝันใหญ่มักมาพร้อมกับความยากลำบาก คมรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าเต็มไปด้วยอุปสรรค ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือ ไม่มีทางลัด ทุกอย่างต้องเริ่มจากศูนย์ แต่สิ่งที่ทำให้เขายิ้มได้ คือหัวใจที่ไม่เคยย่อท้อ ทุกความล้มเหลวที่ผ่านมา ทุกคำเยาะเย้ยที่ได้ยิน กลับกลายเป็นพลังที่ทำให้เขาอยากพิสูจน์ตัวเองมากขึ้น คมตั้งใจว่าเขาจะไม่ยอมให้ความจนหรือความล้มเหลวมากำหนดอนาคตของเขา สักวันฉันจะเดินไปยังจุดที่คนอื่นคิดว่าเป็นไปไม่ได้ คมบอกตัวเองด้วยความมั่นใจ และหัวใจของเขาเริ่มเต้นแรงด้วยความหวัง ทุกก้าวที่เดิน แม้เท้าเปล่า แม้ล้มแล้วล้มอีก แต่ความฝันในใจยังส่องแสงแรงกว่าใคร และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ จากเด็กชายเท้าเปล่า สู่ชายหนุ่มผู้มีความฝันที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง เมื่อคมเริ่มโตขึ้น เขาพยายามทำธุรกิจเล็กๆ ด้วยตัวเอง ขายน้ำดื่ม ขายขนม ขายของเล็กๆ น้อยๆ ทุกอย่างเริ่มต้นจากเงินเพียงไม่กี่บาทที่เขาเก็บได้ แต่โลกไม่เคยง่ายดาย ครั้งแล้วครั้งเล่า ธุรกิจล้มเหลว บางวันขายไม่ได้แม้แต่ชิ้นเดียว บางวันถูกโกง บางวันฝนตกทำให้ของเสียหมด เพื่อนๆบางคนหัวเราะเยาะ บอกว่าเขาฝันเพ้อฝัน ครอบครัวบางครั้งบอกให้หยุดคิดแล้วไปหางานธรรมดา แต่คมไม่เคยหยุด ทุกความล้มเหลวกลับเป็นบทเรียนที่ทำให้เขาเรียนรู้มากขึ้น เขาเริ่มจดทุกอย่าง สิ่งที่ผิดพลาดคืออะไร อะไรทำให้ขายไม่ได้ อะไรทำให้ลูกค้าไม่พอใจ และเขาเรียนรู้ว่า ความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่เป็นเครื่องมือที่สอนให้แข็งแกร่ง ทุกครั้งที่ล้ม หัวใจของคมเติบโตขึ้นอีกนิด คืนหนึ่ง คมนั่งอยู่ข้างทาง มองรองเท้าเก่าของตัวเอง และพูดเบาๆ ฉันอาจจะล้ม แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้ ความมืดและความเจ็บปวดไม่ได้ทำลายเขา แต่กลายเป็นแรงผลักดันให้เขาก้าวต่อไป คมเริ่มเข้าใจแล้วว่า ทุกความล้มเหลวคือครู ทุกการลุกขึ้นคือก้าวสำคัญ และทุกครั้งที่ล้มคือการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความสำเร็จ นี่คือบทเรียนแรกของชีวิตจริงที่คมต้องผ่านก่อนที่จะพบกับโอกาสใหญ่ครั้งแรกในชีวิต หลังจากความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า คมเริ่มสงสัย เขาควรจะยอมแพ้หรือสู้ต่อดี แต่ในคืนหนึ่ง เขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างถนน มองไปยังไฟเล็กๆของบ้านรอบหมู่บ้าน และรู้สึกถึงบางสิ่ง ถึงฉันจะไม่มีอะไร แต่ฉันยังมีสองเท้าที่พร้อมก้าวต่อ นั่นคือแสงสว่างเล็กๆ ที่ทำให้หัวใจของเด็กชายเท้าเปล่าเต้นแรงอีกครั้ง เขาตัดสินใจไม่ยอมให้ความจนหรือความล้มเหลวมาหยุดเขา คมเริ่มวางแผนใหม่ เขาเรียนรู้จากความผิดพลาดที่ผ่านมา คิดหาไอเดียเล็กๆ ที่ทำได้จริง เริ่มเก็บเงินทีละเล็กทีละน้อย และหาหนทางสร้างธุรกิจเล็กๆ อีกครั้ง แม้จะยาก แม้จะเหน็ดเหนื่อย แต่เขาเริ่มเห็นความหวังเหมือนดวงไฟเล็กๆ ที่ส่องนำทางในความมืด คมเข้าใจแล้วว่า ความสำเร็จไม่ได้มาเร็ว มันต้องผ่านความล้มเหลว และทุกครั้งที่เรายืนขึ้นอีกครั้ง คือการใกล้ฝันของตัวเองมากขึ้น แสงสว่างเล็กๆ ในความมืด ไม่ใช่แค่ไฟตามถนน แต่คือความเชื่อของเขาที่บอกว่า วันหนึ่ง ฉันจะสร้างบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ และตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา คมไม่เคยหยุดคิด ไม่เคยหยุดฝัน และทุกย่างก้าว แม้เล็กแต่มั่นคง เขากำลังเดินไปสู่อนาคตที่ตัวเองสร้าง หลังจากได้แรงบันดาลใจจากแสงสว่างเล็กๆ ในความมืด คมเริ่มเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ เขาหาเงินจากงานจ้างเล็กๆ ทุกครั้งที่ได้เงินมาก็จะเก็บไว้ ไม่ใช้ไปกับสิ่งฟุ่มเฟือย ในที่สุด คมมีเงินพอเริ่มทำธุรกิจเล็กๆ ของตัวเอง ธุรกิจแรกของเขาเป็นร้านขายของเล็กๆ อยู่ริมถนน ไม่หรูหรา แต่เป็นของเขาเอง ทุกวันคมลุกตั้งแต่เช้า จัดร้านเอง เลือกของเอง ต้อนรับลูกค้าด้วยรอยยิ้ม แม้ร้านจะเล็ก แต่ความมุ่งมั่นของเขาใหญ่เกินกว่าขนาดร้านหลายเท่า ลูกค้าเริ่มเข้ามาเรื่อยๆ บางคนซื้อเพราะสินค้า บางคนซื้อเพราะเห็นความตั้งใจ คมเรียนรู้ทุกอย่าง ตั้งแต่การพูดคุยกับลูกค้า การจัดสินค้า การวิเคราะห์ว่าลูกค้าต้องการอะไร แต่แน่นอน ธุรกิจใหม่ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป บางวันลูกค้าน้อย บางวันของหมด บางครั้งต้องนอนดึกเพื่อจัดร้าน บางครั้งเจ็บป่วยแต่ยังต้องลุกมาทำงาน แต่คมไม่เคยบ่น เพราะเขารู้ทุกความพยายามคือก้าวแรกสู่ความสำเร็จที่ใหญ่กว่า และคืนหนึ่ง เขานอนลง มองรองเท้าเก่าของตัวเอง เขาจะยิ้มบางๆ ฉันเริ่มแล้ว และฉันจะไม่หยุด นี่คือก้าวแรกของธุรกิจ ก้าวที่แม้เล็กแต่มั่นคง และเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ ที่จะเปลี่ยนเด็กชายเท้าเปล่า ให้กลายเป็นเจ้าของบริษัทพันล้าน แม้ธุรกิจจะเริ่มไปได้ แต่เส้นทางไม่ได้ราบรื่นเสมอไป คมพบว่าความสำเร็จมีทั้งเสียงหัวเราะและน้ำตา บางวันลูกค้ามากมายเข้าร้าน ยิ้มแย้ม ชื่นชมในสิ่งที่เขาทำ คมหัวเราะด้วยความสุข เพราะเห็นว่าความพยายามไม่สูญเปล่า แต่บางวันลูกค้าไม่พอใจ ของเสียหมด ยอดขายต่ำกว่าที่คิด คมต้องทำงานดึกจนเกือบหมดแรง น้ำตาเริ่มคลอในใจ แต่เขาไม่ยอมให้มันหลุดออกมา ทุกครั้งที่เผชิญปัญหา คมจะนั่งลง ลึกๆในใจเขาจะถามตัวเอง ทำไมฉันยังสู้ ทำไมไม่หยุด คำตอบคือ เพราะความฝันของเขาใหญ่เกินกว่าความล้มเหลว และทุกน้ำตาที่ไหล คือบทเรียนที่สอนให้เขาเข้มแข็ง คมเรียนรู้ที่จะปรับปรุงธุรกิจ เรียนรู้จากคำติชม และเรียนรู้ที่จะยิ้ม แม้ในวันที่เหนื่อยล้า เพราะเขารู้ว่าความสำเร็จไม่ได้มาเพียงคืนเดียว แต่เกิดจากความพยายามซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงหัวเราะและน้ำตากลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคม และทำให้เขาเข้าใจว่า ความสุขที่แท้จริง คือการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค และยังคงเดินหน้าต่อไป ทุกวันคมยังคงเก็บแรงบันดาลใจ จากรอยยิ้มของลูกค้า จากคำชมของผู้ใหญ่ และจากความฝันที่เขายังไม่ล้มเลิก นี่คือช่วงเวลาที่ทำให้เด็กชายเท้าเปล่า เริ่มกลายเป็นชายหนุ่มที่มั่นใจ และพร้อมจะก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ใหญ่กว่าเดิม แม้คมจะสร้างธุรกิจขึ้นมาได้ แต่ชีวิตไม่ได้ง่ายดายเสมอไป วันหนึ่ง วิกฤตครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับเขา เศรษฐกิจถดถอย ลูกค้าลดน้อยลง ยอดขายตกต่ำอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน คมต้องต่อสู้กับความเครียดและความกดดันที่ท่วมท้น ทุกคืนเขานั่งอยู่หน้าร้าน มองฝนตกหนัก เสียงลมพัดโหมกระหน่ำ หัวใจเขาเต้นแรงด้วยความกังวล ถ้าฉันแพ้ครั้งนี้ ทุกอย่างที่ฉันสร้างมาจะสูญเปล่า คมคิดในใจ แต่แม้หัวใจจะหวาดหวั่น เขาก็ไม่เคยคิดจะยอมแพ้ คมเริ่มวางแผนใหม่ ปรับวิธีการขาย ลดต้นทุน สร้างโปรโมชั่นเล็กๆ และใช้ความคิดสร้างสรรค์ เพื่อดึงลูกค้ากลับมา แต่ทุกก้าวไม่ได้ง่าย เขาเจ็บปวด บางครั้งน้ำตาไหล แต่ทุกครั้งที่ลุกขึ้น เขารู้สึกแข็งแรงขึ้นอีกนิด ความยากลำบากครั้งนี้ สอนให้คมเข้าใจว่า ความสำเร็จไม่ได้วัดจากวันดีๆ แต่วัดจากวันที่เราลุกขึ้น แม้เผชิญพายุใหญ่ และเมื่อเวลาผ่านไป คมเริ่มเห็นผลลัพธ์ของความพยายาม ลูกค้ากลับมา ธุรกิจเริ่มฟื้นตัว และหัวใจของเขาแข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็น พายุครั้งใหญ่นี้ไม่ทำลายคม แต่สอนให้เขาเรียนรู้ ปรับตัว และเติบโตขึ้นเป็นผู้ประกอบการที่แท้จริง หลังจากผ่านพายุครั้งใหญ่ คมเรียนรู้ทุกบทเรียน และเตรียมตัวสำหรับก้าวต่อไป วันหนึ่ง เขาเปิดตัวบริษัทของตัวเองอย่างเป็นทางการ จากเด็กชายเท้าเปล่า สู่ชายหนุ่มผู้มีฝันใหญ่ ธุรกิจของเขาไม่ได้ใหญ่ตั้งแต่วันแรก แต่คมสร้างมันด้วยความอดทน ความคิดสร้างสรรค์ และความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ วันเวลาผ่านไป บริษัทเติบโตขึ้น จากรายได้เล็กๆ กลายเป็นรายได้หลายล้าน จนในที่สุด บริษัทของคมมีมูลค่าหลายพันล้าน แต่สิ่งที่ทำให้คมภูมิใจที่สุด ไม่ใช่เงินหรือความร่ำรวย แต่คือความสามารถในการสร้างงานและแรงบันดาลใจให้คนรอบตัว เขามองย้อนกลับไป เห็นเด็กชายเท้าเปล่าที่เคยเดินผ่านฝน เดินบนถนนลูกรัง และหัวใจเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ถ้าไม่ล้ม ฉันคงไม่รู้ว่าการลุกขึ้นสำคัญแค่ไหน คมพูดกับตัวเองอย่างเงียบๆ เด็กชายเท้าเปล่า กลายเป็นชายหนุ่มผู้แข็งแกร่ง สร้างบริษัทพันล้านด้วยสองมือของตัวเอง เรื่องราวของคม สอนให้เรารู้ว่า แม้เริ่มจากศูนย์ แม้ไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าไม่ยอมแพ้และเรียนรู้จากความล้มเหลว เราสามารถสร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้ และนี่คือเรื่องราวที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ เรื่องราวที่สอนให้เราไม่กลัวที่จะฝัน และไม่กลัวที่จะล้ม เพราะทุกครั้งที่เราลุกขึ้น คือก้าวสู่ความสำเร็จที่แท้จริง จงจำไว้ ความล้มเหลวในวันนี้อาจเป็นบันไดสู่ความฝันในวันหน้า